มาเอาร้องกับลุงพลปรากฏว่าสิบล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงเราก็กราบขอบพระคุณลุงค่ะก็คือสิเป็นกระแสของลุงที่มาช่วย
อืม
เพราะว่าเพลงเต่างอยของหนูเนี่ยก็ดังผ่านมาแล้ว ทีเนี้ยพอลุงเขาเข้ามาช่วยแจมมันก็จะเป็นเพิ่มสีสันมากขึ้น
อืม
น่าจะเป็นกระแสของลุงด้วยล่ะค่ะ
ครับ
แน่นอนวันนั้นที่คุณไปร้องเต่างอยที่เต่างอยที่สกลคนมาจากไหนเป็นหมื่นๆคน
เฮ้ยหนูก็งึดเหมือนกันหนูก็
หนูก็เฮิร์ตเหมือนกันคือ
หนูหนูก็งงเหมือนกันคนหลายเนอะลุงเนาะจนรถเราเข้าไม่ได้เลยแบบว่าผู้จัดการนะคะกับผู้จัดการของลุงเนี่ยต้องหาทางเข้าด้านหลังแบบไปไปแบกหญ้าเข้า
งง โอ้เหรอ
ลุงพลมีผู้จัดการแล้วเป็นอุ๊บวิริยะหรือเปล่า
ก็
ใช่พี่โอป่ะคะ
พี่คุณอุ๊บวิริยะนี่ก็จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องการอยากจะให้ลุงมีงานทำกับป้า
อ๋ออุ๊บวิริยะเป็นที่ปรึกษา
หางานอะไรอย่างเงี้ยเหรอหาหางานใช่ไหม
ใช่ครับ ครับเพราะว่าลำพังลุงกับป้าอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานกัน
เออ
เออ
ก่อนก็จะทำงานรับจ้างกรีดยางครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำละ
ก็ไม่ได้ทำอะไรกันตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ก็อยู่ที่บ้านอย่างเดียว
อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย
ที่บ้านกลายเป็นตลาดไปแล้วเนี่ยครับมีคนมาเที่ยวเยอะแยะ
มีแฟนคลับด้วย
ครับเพราะว่าเพราะว่า ทุกวันจะมีคนมาเยี่ยมวันไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
โอ้
เฮ้ย
โห
จริงเหรอ
บ้านกกอกทุกวันนี้มีคนมาเยี่ยมวันละไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
อ๋อ
เฮ้ย มามาทำอะไรมาทักทายลุงพลสวัสดีสบายดีไหมเงี้ย
ครับมาขอถ่ายรูปแล้วก็มาให้กำลังใจที่บ้านครับ
บ้านลุงพลนี่นี่นี่คือบ้านกกอกณปัจจุบันฮะ
เป็นตลาดแล้ว
เป็นร้านค้าไปเลย
คุณได้เคยไปบ้านกกอกเขายัง
ยังไม่เคยค่ะหนูก็เพิ่งเห็นเนี่ย
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
นี่หน้าบ้านลุงพลเลยเหรอ
คุณรู้ไหมว่าลุงพลดังมากดังจากอะไรคุณรู้หรือเปล่าเหอะจินตลาผู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ผู้จัดการน่ะให้หนูร้องกับลุงตอนแรกนะลุง
แต่คุณยังไม่รู้เลยลุงพลทำใคร
ใช่ค่ะเพราะว่าคือคือหนูน่ะตอนเช้าประมาณตีสี่น่ะคือแม่หนูเพิ่งเสีย
อืม เออ
ตีสี่หนูต้องเตรียมของไว้ตักบาตรประมาณหกโมงเช้าให้แม่ทุกวันแล้วหลังสายกว่านั้นหนูก็เอาแมวไปออกกำลังกายหนูก็เลยไม่ได้
อืม
ไม่รู้เลยว่าลุงพลเป็นไง
ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไร
ค่ะหนูไม่ค่อยได้ดูทีวีไม่ได้ดูข่าวมันก็แต่ว่าผู้จัดการเขาบอกลุงเขาดังมากอะไรเนี้ย
ครับ
เออ
ทีเนี้ยก็ติดต่อลุงมาให้ร้องเพลงกับหนูหนูถามบอกลุงเป็นนักร้องเหรอหนูถาม
อืม นึกว่าลุงเป็นนักร้องมาก่อน
ก็ดี ใช่วันนี้พอฟังเสียงอู้ลุงกับคักกว่านักร้องอีก
ต้องพูดจริงลุงพลเนี่ยเรตติ้งคนดูเนี่ยสูงกว่าละครอีก
อืม
ทำละครยังสู้ลุงพลไม่ได้เลย
เชื่ออยู่จ้ะ
ลุงพลชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็ถ้าถามว่าทุกวันนี้เปลี่ยนไหมก็มันที่มันเปลี่ยนไปก็คือมีคนมาเยี่ยมที่บ้าน
ครับมีคนรู้จักเรามากขึ้น
ครับ
ตั้งแต่เนี้ยกลายเป็นลุงพลคุณบ้านกกอกเดอะซีรีส์อมรินทร์ทีวีนะฮะไทยรัฐทีวีอมรินทร์ทีวีนำเสนอข่าวลุงพลอย่างเต็มเหนียวเนี่ย
ครับ
ได้เงินถึงล้านยัง
ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ
กี่ประมาณกี่หลักละ
ก็เกือบ เกือบเกือบห้าแสนครับ
เกือบเกือบห้าแสน
จากการไปออกงานต่างๆนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมแต่ล่าสุดเห็นเซ็นสัญญากับคุณปิ๋มซีโฟนี่มันได้เป็นล้านเลย
ก็เนี่ยครับที่รวมรวมล่าสุดนี้ด้วย
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ๋อก็ได้เงินไปแล้ว
ครับ
อ๋อได้
เห็นเขาบอกว่ามีงานนู้นงานนี้ติดต่อมีคงมีครีมติดต่อเข้ามาจริงไหม
ก็ก็จะมีเซรั่มครับเซรั่มตัวหนึ่งที่
มีเซรั่มแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินถูกต้องไหม
นี่เซรั่ม
ครับยังครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนก่อนเกิดคดีน้องชมพู่ มีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่
ไม่มีครับ
ไม่มีเงินเก็บ
ก็ทำงานหาเช้ากินค่ำ
ไม่มีเงินเก็บแต่หลังจากที่เกิดคดีน้องชมพู่ปรากฏว่า
ก็ หลังจากที่ แม่แม่เขาได้ได้พูดผ่านสื่อไปว่าสงสัยในตัวลุงนั่นแหละก็คือจุดเปลี่ยนที่ทุกคนเริ่ม
ครับ ให้ความสนใจ
เริ่มใช่แล้วก็ โทรมาแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศก็โทรมาให้กำลังใจตลอดครับ
อืม
วันนี้ที่บ้านมีคนมาสร้างบ้านให้ยัง
เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
ติดแอร์ยัง
แอร์ยังไม่ได้ติดครับ
แอร์ไม่ได้ติดแต่เขามาทำให้หมดไปกี่แสน
ครับ ก็ รวมๆสามแสนครับ
สามแสนมีคนมาทำบ้านให้
ครับ
รถยนต์มีหรือยัง
รถยนต์ผมมีอยู่แล้วครับ
อ๋อมีอยู่แล้วนี่
ก็ผ่อนเดือนหนึ่งก็เก้าพันห้า
เก้าพันนะลุงพล ใครฆ่าชมพู่
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าใครทำหลานผม
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยัง คอยเฝ้าที่จะ ให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเขาทำงานไปถึงไหนแต่ทุกอย่างมันก็ดูเงียบๆครับ
คิดว่าจะได้ตัวไหมว่าคนฆ่าชมพู่คือใคร
ถ้าถ้าถ้าตามความรู้สึกผมก็คือผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็คงทำงานแบบเงียบๆโดยโดยที่สื่อเขาก็ไม่ได้ ได้ได้รู้เรื่องอะไรความเคลื่อนไหวใช่ใช่ครับใช่ครับ
กลัวคนร้ายจะรู้ตัวไหวตัวทันแล้วหนีไปก่อนเนอะ คิดว่าเร็วๆนี้จะได้รู้เรื่องไหมครับว่า ใครฆ่าชมพู่
ผมผมว่าผมว่าเจ้าหน้าที่ยังยังทำงานกันเต็มที่อยู่นะครับ
ครับ
ลุงพลรู้สึกยังไงกับการที่ชมพู่ตายแล้วลุงพลป้าป้าลุงพลกลายเป็น ขวัญใจคนติดรู้จักลุงพลกันทั้งประเทศอย่างนี้
ถ้าความรู้สึกผมก็คือ คนที่เขาดูข่าวตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า ลุงกับป้านี่ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน่าน่าจะเป็นคนที่
ครับ
ให้ความช่วยเหลือกับทางครอบครัวมาโดยตลอด
อืม
แล้วจู่ๆมาเกิดเกิดเรื่องมันพลิกพลิกทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้ว คนที่ไม่ให้กำลังใจที่บ้านเนี่ยก็เลยเกิด คล้ายๆว่านิสัยคนไทยอ่ะเป็นคนมีน้ำใจครับชอบถ้า
อืมอืม
เห็นอกเห็นใจ
ชอบให้เป็นกำลังใจใช่ครับ
อืม
ก็เลยทุกอย่างมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นก็คือมีคนมาให้กำลังใจเยอะ
วันนี้ลุงพลดังไปแล้ว ถ้าสมมติเขาบอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่าชมพู่ลุงพลจะบอกกับประชาชนว่ายังไง
อนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าผมทำกับหลานผมผมไม่ผมไม่ให้คนอื่นมาลำบากอย่างนี้
อืม
อันนี้คือจากใจผมเลยครับ
ครับ
นะ
ครับ
เอาละฝากเพลงซะหน่อยนี่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยอะไรชมพู่อะไรลุงพล นี่ไม่ได้รู้เรื่องฝากเพลงเต่างอย New Version
ค่ะ